ก็คือการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจนอกประเทศเป็นครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีค่ะ โดยการเดินทางครั้งนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการเดินทางไปร่วมประชุม UNGA เจ็ดสิบแปด ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริการะหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะมีการแสดงบทบาทในเรื่องของไทยร่วมแก้ไขปัญหาความท้าทายโลกด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่า ภารกิจของนายกครั้งนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติภารกิจนอกประเทศครั้งแรก ก็จะเป็นโอกาสอันดีค่ะที่จะได้พบปะหารือกับผู้นำต่างประเทศผู้นำองค์กรระหว่างประเทศบุคคลสำคัญเพื่อ กระชับ ความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งผ่านกรอบทวิภาคีและพหุภาคี นอกจากนี้ก็ยังมีกำหนดการค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับองค์การสหประชาชาติอย่างเช่น การกล่าวถ้อยแถลงในการอภิปรายทั่วไปในการประชุม สมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด มีการกล่าว Welcoming Remark ในกิจกรรมคู่ขนานระดับสูงของประเทศไทยแล้วก็อาเซียนในหัวข้อ Fostering Partnership for All นะคะ ก็จะมี การพูดคุยตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งประเทศไทย รวมไปถึงคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมเอง สำหรับเอเชียแล้วก็แปซิฟิกแห่งสหประชาชาติได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีการกล่าวในกิจกรรมระดับผู้นำ Climate Ambition Summit ในการเข้าร่วมการประชุมระดับสูงด้วย นะคะหรือว่า High Level Meeting กับการประชุมครั้งนี้กับการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ โดยท่านนายกค่ะ เศรษฐาทวีสินจะมีการเน้นย้ำในเรื่องของบทบาทของไทยด้านความร่วมมือเพื่อต่อสู้กับความท้าทายระหว่างประเทศในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีเองก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปพบปะหารือกับบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ของต่างประเทศแล้วก็มีการกำหนด ในการพบหารือกับใครบ้าง ผู้บริหารสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาแล้วก็อาเซียน นอกจากนี้หอการค้าสหรัฐอเมริกา รวมไปถึงภาคเอกชนสหรัฐซึ่งก็มีบริษัทเอกชนมาร่วมเป็นจำนวนมากด้วย การเข้าร่วมนะคะ การประชุมสมัชชาสหประชาชาตินี้ถือว่าเป็นการเปิดตัว ท่านนายกเศรษฐาต่อเวทีโลกเป็นครั้งแรกในฐานะนายกรัฐมนตรี และการเดินทางไปในครั้งนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจ ยืนยันถึงแนวทางด้านนโยบายของไทยที่สนับสนุนการค้าการลงทุนกับต่างประเทศ นอกจากนี้ก็ยังมีการนัดหารือด้วยกับผู้นำประเทศต่างๆ แล้วก็น่ายินดีนะคะ ที่ผู้นำหลายประเทศเองก็ได้มีการตอบรับในเรื่องของคำเชิญ การหารือ แม้ว่าบางประเทศยังอยู่ระหว่างการรอคำยืนยันก็ตาม ซึ่งนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นค่ะ ว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจจนส่งผลให้ภาพรวมของวิถีชีวิตของประชาชนเนี่ยดีขึ้น